กราบเรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวชนทิชาสร้อยทอง พร้อมวงดนตรีลูกทุ่ง นักเรียนโรงเรียนทับสะแกวิทยา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมการประกวด วงดนตรีลูกทุ่งยามาฮ่าคอนเทสครั้งที่ 10 ในปีนี้ค่ะ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการชูวิทย์จันเพชร ในวันนี้นะคะ เราจะได้รับชมและรับฟังผลงานเพลงเพราะๆถึง 2 บทเพลงด้วยกันค่ะ เพลงแรกนะคะ เพลงสยามเมืองยิ้ม บทเพลงของลูกราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ ขับร้องโดยนางสาวอัญชลีสัจจวิโส และบทเพลงเร็วนะคะ เพลงรักคุณยิ่งกว่าใคร บทเพลงของคุณก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรี ขับร้องโดยนายพรชัยบุญชัย เชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทยไม่เป็นทาสใครและมีน้ำใจล้น ปริ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทยร้อนมาจากไหนชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามของถิ่นน้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการเรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณการแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรง เปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญ ยิ่งยิ้ม เสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา ทาสองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญ ยิ่งยิ้ม เสมอ
รักคุณสยิ่งกว่าใครมอบกองดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดก่อนแต่ไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณสยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใครถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ โอ้ รักแต่คุณ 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 รักคุณหมดใจ รักคุณซะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร จะปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณจะยิ่งกว่าใคร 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 รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงของพวกเราโรงเรียนทับสะแกวิทยา พลังที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้นะคะ จะนำให้พวกเราไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานที่ดี ต่อไปในอนาคตนะคะ แล้ววันนี้พวกเราต้องขอฝากวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนทับสะแกวิทยาไว้ในใจพวกท่านตลอดไป สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ